เอาจากก้านเนาะ
เอาหมดสามก้านนี่แหละ
เอาสามก้านบ่
ก้านเท่าไหร่นี่
ก้านหนึ่งสาวัน
ป้าคือว่าแพงแท้บ่รุดแน่วะ
โอ้ยจากสิรุดเนี่ยใดเนาะกำไรหน่อยเดียวนะ
เอาดีๆซะเอาว่าบนหมดซะ ก้านหนึ่งสิบห้าได้บ่
โอ้ก้านหนึ่งสิบห้าเนาะ
อ่า
เออเอาได้ก็ได้กันนะ
เออเอาโอ้ยขอบใจขอบใจ
สามก้านห้าสิบห้า
สามก้านห้าสิบห้า
แม่น
บทถึกตี ก้านหนึ่งสิบห้าสามก้านกับสี่สิบห้าตีตกเลขว่าพ่อค้านี่
โอ้ยสิตกเลขเนี่ยได้ ถึกเลยนะห้าสิบห้านะสามก้านเนี่ย
เอาที่ห้าสิบห้าจังไหน ก็ก้านหนึ่งสิบห้าเด้เอาสามก้านนี่บวกกันกับสี่สิบห้าด้วย
มึงต่อคนนี้ได้กี่นี่
เอา มันมีสามก้านแนวนี้เนาะ กูละต่อว่าก้านหนึ่งสิบห้าได้บ่ก็แม่นแล้ววะ
ก็แม่นเลยได้สนะกูลดในนี่นี่การหนึ่งสิบห้าวันเนี่ยนะมึงต่อกูการหนึ่งสิบห้าวัน
เอาก้านก้านหนึ่งสิบห้าแต่มันก็ก็ต้องเป็นสี่สิบห้าต่อสามก้าน
ที่สี่สิบห้าได้ได้ มึงต่อแต่การเดียวนี่อันสองการนี่บ่ได้ต่อนี่อันนี้ก็สามวันนี่ก็สามวันเป็นสี่สิบพันเอ้า เป็นห้าสิบห้าเลยนี่มึงไล่ดี
คือ ต่อก้านสิบห้าบางอย่างนี่คือการหนึ่งสิบห้าได้บ่แล้วมึงรุด
ๆแหมก็ลุดได้เลยเด้
รุดแต่ก้านเดียว
ก็มึงต่อการเดียว
สองก้านนี่กูไปต่อ
บ่
ขายสามวันคือเก่า
ก็สามวันคือเก่า
โอ้